วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ
อืม อืม
เตี๋ยวไก่มะระลุงพลนะคะ วันนี้
ได้ครับ
ผักด้วยค่ะผัก ประมาณนี้นะคะ วันนี้มาแต่เช้านะคะ วันนี้มาแต่เช้านะคะ เพราะว่าถ้ามาสายคนสิเต็มร้านนะสิบ่มีหม่องนั่ง วันนี้ต้องมาแต่เช้านะคะ นี่ราคา มีหลายแบบนะคะ ประมาณนี้จ้า โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นบุฟเฟ่นะคะ บุฟเฟ่อันนี้ ตักได้นะคะ บุฟเฟ่ ข้อไก่ ข้อไก่นะคะ อันนี้เลือดนะคะ เลือดไก่ต้มสุกค่ะ
อืม นี่
โอ้โห บุฟเฟ่จุๆเลยนะคะ
นี่ไง นี่
เออ
มาทายคอก่อน
จุๆเลยนะคะ
นี่มาดูข้อหน่อย
ข้อไก่นะคะ
นี่ข้อไก่
โอ้โห ข้อไก่
บุฟเฟ่ไม่อิ่มตักได้ใหม่
โอเค
ไม่อิ่มมาตักใหม่ได้
ประมาณนี้นะคะ
โอ้ดีเลย
โอ้ยตาแสบค่ะพี่น้องจ๋า
อืม
อันนี้เส้นบะหมี่นะคะ
เป็นบะหมี่เหลือง
ชามละ59 บาท
มาเด้อ ยังก่อน ก๋วยเตี๋ยวยัง
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงพลนะคะ
เออ ที่แยกเทคนิค
สี่แยกเทคนิคป้าแซ่บปะ
แซ่บเลยดิ
แซ่บปะ เลิศค่ะ
แซ่บ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยว
อืม
ไก่มะระ บุฟเฟ่ ลุงพลนะคะ สี่แยกเทคนิคยโสธร เส้นเน้นๆนะคะ
59 บาท
ข้อไก่ ข้อไก่นี้ตักได้ตลอดนะคะ เป็นบุฟเฟ่นะคะ
อืม
แต่ว่าหมักพริกเราหอมหอม
อืม
พริกแกหอมมาก
อืม ที่เผ็ดอยู่ดี
พริกหอมด้วยเนาะ
อืม
เผ็ดแซ่บ
พี่ก็เฮ็ดเองนี่ แม่นบ่กะว่า
ใช่
คนคือจั่งหลายคนไปไสล่ะ หึ
คนมาเที่ยงเที่ยงไม่มีที่นั่งเลย
อืม คนคือจั่งหลายคนไปไสวะ
คนมาเที่ยงเรามาก่อนไง
นั่งหลังบ่
เรามาเช้าไง
บ่นี่รถหลายๆเห็นไหม
อ๋อ
คนไปไสเบิดวะ อืม ผู้ใดมัก หลายๆถูกใจเนาะ
แต่ว่าจะไปเอาหมักพริกมาใส่อีกอยู่แหละพริกอร่อย
อืม
เดี๋ยวเจ๊ติ๊กขอไปเอาพริกก่อนนะคะเพราะว่าพริกอร่อย
อืม
เดี๋ยวมากินต่อนะคะ เดี๋ยวไปเอาพริกก่อนพริกหอมอ่ะแซ่บไปเอาพริกก่อน นี่ค่ะ พริกแกทำเองนะคะนี่
เผ็ดเด้อพริกเผ็ดเด้อ
พริกหอมแต่ว่าเจ๊ติ๊กชอบเผ็ด โรยลงไปเลยนะคะ
เผ็ดอีหลี เผ็ดจนแสบลิ้นเลย
<laughs> พริกแกเผ็ดมากแต่ว่ามันหอมเนาะ
อืม
คนชอบพริกอ่ะ พริกแกหอมจริง ว้าว ต่อนะคะแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
หัวจ่องข้างหลังหมอ ตาลิ้นลิ้น ลิวิน ลา ไลวินบ่ มันก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วเนาะแม่เรานอน
อร่อยมากเลย อร่อยไหมคุณลง
อืม
เออ เลือดนะ
อืม
อาพิงข้างมาเลือด
อืม
เดี๋ยววันหลังพาอาพิงมากิน
เสียดายบ่มาเนาะ
ใช่ เดี๋ยววันหลังนะคะ เปลี่ยนกันมา
เป็นห่วงแม่บ่นอนอยู่ผู้เดียว
ใช่ เผ็ดบอกของคุณลง
เผ็ด โอ้เผ็ดอีหลี เผ็ดแซ่บ
พริกเผ็ดแซ่บ พริกแกเผ็ดแซ่บจริงนะคะ ค่ะ คนก็กำลังมานะคะ พริกหอมมาก
อืมเผ็ด
หนูถูกใจ
อืม
หนูถูกใจพริกค่ะ เพราะว่าพริกแกหอมหอมมาก
แซ่บแซ่บครับ
แซ่บไหมแซ่บอะค่ะ
แซ่บชอบค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยหนูมักบักพริก
โอ้ หนูมาบอกพี่
พริกมันหอมแม่นค่ะ
แมน
หนู
ถึก
เฮ็ด
ชอบพริก
ถึก
อาทิตย์ละเทื่อค่ะ
ถึกปากผมอยู่แซ่บอยู่
หอม หอมหอม มาค่ะ
เอาเลย
แซ่บอยู่
แซ่บ
ค่ะเอาเลยค่ะ
เอ้ยพาไอ้น้ำไอ้มันกิน
ๆอืม
กับลูกสาว
ค่ะจ้ามาเลยค่ะยกเว้นวันอาทิตย์มื้อเดียวหยุดวันอาทิตย์
วันนั้นหนูมาอยู่เมื่อวาน
วันอาทิตย์ไงเมื่อวาน
อืม
<laughs> อืม
วันอาทิตย์หยุด
ว่ามันว่าหยุดบ่
แมนค่ะหยุดทุกวันอาทิตย์
มาดูอยู่เมื่อวานพายายทามากินนะ
อืม
อืม
มาลามาเติมได้อีกนะคะ